สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ สันติภาพ ชาติหน้าบ่ายบ่าย ทั้งรู้ด้วยเข้าใจในสัจธรรม แต่ยากข่มความแห้งโหยในหัวใจเมื่อทราบข่าว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสู่สวรรคาลัย จากแถลงการตอนเช้าของวันที่ 24 ตุลาคม 2568 รู้สึกหนึ่งวาบในอก จากนั้นภาพพระแม่ของแผ่นดินที่ตามเสด็จพ่อหลวงบนฟ้าที่เสด็จไปทรงดูแลสารทุกข์สุขดิบราษฎร ในแถบถิ่นทุรกันดาร ทั้งเหนืออีสานใต้ต่อเนื่องเป็นเดือนเป็นปี ที่ผมเห็นตอนเป็นเด็ก ตั้งแต่พ.ศ. 2500 เรื่อยมาก็ผุดขึ้นในความทรงจำทั้งสองพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์และพระบรมราชินีนาถที่เหนื่อยยากตรากตรำที่สุดในโลก เป็นเหนื่อยยากตรากตรำเพื่อชีวิตความเป็นอยู่พระสงฆ์นิกรของพระองค์ดีขึ้นโดยแท้ ป่าเขาคือเวียงวัง ที่สองพระองค์ทรงประทับมากกว่าปราสาทราชวังเสียด้วยซ้ำ เมื่อ 50 ถึง 60 ปีที่แล้ว บัดนี้ ทั้งสองพระองค์ไม่อยู่แล้วเสด็จคืนสู่สวรรคาลัยแล้ว ลูกๆคือพระสงฆ์นิกรของพระองค์ที่เติบโตและแก่เฒ่ากันไปตามเวลาน่าจะมีความรู้สำนึกว่าณการนี้สิ่งใดควรทำและสิ่งใดควรงดเว้น ส่วนผู้ที่เรียกตัวเองว่าคนรุ่นใหม่ด้วยอารยะแห่งความเป็นคน เรื่องความรู้สึกนึกคิดเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่การแสดงออกนั้นโปรดใช้ความเป็นคนรุ่นใหม่เคารพสังคมส่วนใหญ่ที่ได้ชื่อว่าสังคมไทยเป็นสังคมคนอารยะด้วย ก็นั่งคิดนั่งทบทวนอยู่คนเดียวเหงาเหงา น้ำตามันหยดลงมาโดยไม่รู้ตัว เอาละครับ สุขทุกข์คลุกเคล้ามันก็เป็นเช่นนี้แหละ เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าถึงอย่างไรทุกชีวิตก็ต้องเดินกันต่อไป เมื่อวาน 26 ตุลาคม 68 ไทยเขมร โดยนายกอนุทินชาญวีรกูลฝ่ายไทย และนายกฮุนมาเน็ตฝ่ายเขมร ก็ได้ลงนามในปฏิญญาว่าด้วยแนวทางปฏิบัติไปสู่เส้นทางสันติภาพ ในที่ประชุมอาเซียนซัมมิตที่มาเลเซีย โดยมีประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐ และนายกอันวาแห่งมาเลร่วมเป็นสักขีพยาน ถ้อยแถลงในปฏิญญาส่งมอบสันติภาพครั้งนี้หาอ่านได้ทั่วไป อ่านแล้วก็คงเข้าใจบ้าง สงสัยอยากได้คำอธิบายเพิ่มเติมบ้าง เพื่อความกระจ่างในข้อสงสัย ผมจะนำที่นายกอนุทินไลฟ์สดถึงประชาชนคนไทย ก่อนลงนามในปฏิญญามาให้อ่านแล้วทุกข้อสงสัยจะมีคำตอบ อนุทิน ชาญวีรกูล สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านครับ วันนี้เช้าที่ 26 ตุลาคมนะครับ ผมมาพบกับท่านจากกรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย วันนี้เราก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น ซึ่งน่าจะมีผลดีกับประเทศไทย คือเราจะมีการประชุมอาเซียนซัมมิตที่มาเลเซีย และจะมีการลงนามในปฏิญญาแนวทางในการเจรจาและการปฏิบัติไปสู่สันติภาพของประเทศไทยและกัมพูชา มีความห่วงกังวลกันว่าการเจรจาของพวกผมนั้นจะทำให้ไทยเสียเปรียบหรือเปล่า ผมตัดสินใจมาพบทุกท่านวันนี้ด้วยการไลฟ์เฟซบุ๊กเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า ในปฏิญญาทั้ง 4 ข้อที่จะลงนามกับรัฐบาลกัมพูชาในวันนี้ ไม่มีข้อไหนที่จะให้ไทยเสียเปรียบแม้แต่ข้อเดียว ปฏิญญานี้ไม่ใช่สนธิสัญญา ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องไปขอรับการรับรองจากรัฐสภา แต่ได้รับการรับรองจากคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวข้อหลักใหญ่ๆ 4 ข้อที่ทางรัฐบาลกัมพูชาจะต้องไปดำเนินการ ซึ่งผมเคยให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวไปหลายครั้งแล้ว ทั้ง 4 ข้อ 1. ก็คือการถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดน 2. การเก็บกู้วัตถุระเบิด 3. การร่วมมือกันปราบแก๊งสแกมเมอร์และอาชญากรรมเทคโนโลยี และ 4. การหาแนวทางในการบริหารพื้นที่ทับซ้อนร่วมกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ซึ่งทั้ง 4 ข้อพี่น้องประชาชนจะเห็นได้เลยว่าจะต้องเริ่มจากทางกัมพูชาก่อน เมื่อเขาเริ่มแล้วเราถึงจะมาประเมินแล้วก็ดำเนินการต่อไปของเรื่องทำให้เกิดสันติภาพในความสัมพันธ์ของประเทศทั้งสอง ยังไม่มีนะครับที่ว่าเราจะเปิดด่าน ยังไม่มีที่ว่าเราจะต้องยอมเสียดินแดน เดี๋ยวจะเสียดินแดน เดี๋ยวจะสร้างรั้ว เดี๋ยวจะใช้พื้นที่1 ต่อ 2 แสน ตอนนี้ประเทศไทยไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขตรงนี้เลย สิ่งที่จะนำไปสู่การปฏิบัติของทั้งสองประเทศ ที่จะทำให้เกิดสันติภาพ เกิดความสงบในพื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศ และก็ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ อย่างที่ผมเรียนครับ เราไม่ต้องการเป็นศัตรูกับใครเลยแม้แต่คนเดียว เรารักสงบอยู่แล้ว ในเพลงชาติก็บอกว่าไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด สิ่งที่ประเทศไทยเราได้ปฏิบัติมาตลอดตั้งแต่เรามีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับกัมพูชา เราก็ยังยึดมั่นอยู่ในกรอบนี้ครับ ไทยนิรักสงบถึงเรารบไม่เคยขาด เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้รับความมั่นใจว่า รัฐบาลไทยทั้งกองทัพทั้งกระทรวงการต่างประเทศ เราทำงานอย่างหนักกว่าจะมาถึงจุดนี้ ก็ขอให้ท่านได้มั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่า ผมไม่ทราบว่าจะพูดได้อย่างไร แต่ผมก็มีประสบการณ์ในการเจรจาตั้งแต่ใช้ชีวิตอยู่ทั้งภาคเอกชน ผมยังไม่มีความรู้สึกแม้แต่น้อยว่า ในปฏิญญาที่เราจะลงนามกับกัมพูชาในวันนี้ โดยมีนายกมาเลและประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐร่วมเป็นสักขีพยาน เรายังไม่เห็นจุดใดที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเสียเปรียบ ผมไม่ได้มองในด้านใครได้เปรียบเสียเปรียบ แต่ผมมองในด้านความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน การที่จะทำให้ประเทศไทยรักษาเกียรติภูมิ รักษาอธิปไตย และรักษาดินแดนเอาไว้ได้ทุกอย่าง การที่จะต้องไปตกลงกันเรื่องเขตแดนต่างๆ ว่าเรายอมแผนที่1 ต่อ 200,000แล้ว ไม่มีความเป็นจริงนะครับ เราไม่เคยยอมในแผนที่1 ต่อ 200,000แต่ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาที่เรียก LIDAR เมื่อนำไปสู่การเจรจาในเรื่องการปักปันเขตแดนให้ครบ ก็จะใช้เทคโนโลยีนี้มา ซึ่งแผนที่1 ต่อ 200,000ก็จะหมดไปโดยปริยายนะครับ ก็จะใช้การเจรจาบนหลักของความเป็นจริง โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ให้มากที่สุด ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันตามนี้ ก็ขอกำลังใจครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้ลงนามในปฏิญญานี้แล้ว ขอย้ำนะครับ ไม่ใช่สัญญาสงบศึก ไม่ใช่ Peace Agreement เป็น Joint Declaration หรือที่เรียกว่าแนวทางที่จะดำเนินไปสู่การสร้างสันติภาพในดินแดนของทั้งสองประเทศ ก็ขอให้มั่นใจอีกครั้งว่า พวกเราทุกคนทำงานอย่างเต็มที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ไม่ใช่เป็นการตกลงกันเพียงวันสองวัน มีการประชุมหาข้อตกลงกันมาระยะหนึ่งแล้ว บางครั้งก็ล้มเหลว บางครั้งก็สำเร็จในที่สุด ผมเชื่อว่าการยึดหลักความถูกต้องของประเทศไทย เราจึงทำให้คู่กรณียอมรับในสิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่เราเสนอไปทุกข้อ ก็ขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนมาแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเมื่อการดำเนินการลงปฏิญญาเกิดขึ้นแล้ว ทางผู้สื่อข่าวก็คงจะมีการรายงานให้พี่น้องประชาชนได้ทราบต่อไป หากมีอะไรที่เป็นความสำคัญมีความจำเป็น ผมก็จะขออนุญาตมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อลงนามเรียบร้อยแล้วก็จะรีบเดินทางกลับประเทศไทย เพื่อไปร่วมในพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมกับพี่น้องประชาชนไทยทุกคนครับ ผมมั่นใจว่าเราจะต้องมีชัยและจะทำให้ดีที่สุดเพื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรา และก็พี่น้องประชาชนที่ผมถือเสมือนเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นเจ้านายของผมตลอดเวลานะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันครับ นี่เท่ากับกุญแจไขปฏิญญาส่งมอบสันติภาพ ในประเด็นที่เราคาใจสงสัยกันอยู่ ก็มีคำตอบชัดแล้วจากนายกอนุทิน 1. ปฏิญญานี้ไม่ใช่สนธิสัญญา 2. ปฏิญญานี้ยังไม่ใช่ข้อตกลงสันติภาพไทยเขมร 3. ปฏิญญานี้เป็น4เงื่อนไขจากไทยที่เขมรต้องนำไปทำให้เกิดผลเป็นที่พอใจของฝ่ายไทยก่อน ค่อยไปพูดกันเรื่องสันติภาพ 4. ยังไม่มีการเปิดด่าน ไม่มีการเสียดินแดนใดๆทั้งสิ้น 5. ไม่มีการยอมรับแผนที่1ต่อ2แสนจากไทย 6. ในการปักปันเขตแดนไทยเขมรเห็นพ้องต้องกันใช้เทคโนโลยี LIDAR มาใช้ในการทำแผนที่ภาพถ่าย ซึ่งสามารถกำหนดสันปันน้ำได้ชัดเจนแม่นยำเท่ากับยกเลิกแผนที่1ต่อ2แสนไปโดยปริยาย เนี่ย ประเด็นหลักๆจะเป็นแนวนี้ ก็มาถึงคำถามจากชาวบ้านร้านตลาด เชื่อหรือว่าเขมรมันจะทำตามปฏิญญา ไม่เชื่อ นี่คำตอบผมเองไม่ใช่จากนายกอนุทิน แล้วที่หึ่มๆกันอยู่ทั้งที่อีสานใต้สระแก้วและจันทบุรีตราด เขมรจะเลิกราไม่มาบอแวกับเราอีกแล้วใช่ไหมคำตอบผมคือเตรียมบรรจุลูกกระสุนรอไว้ได้เลย งูเห่ากับพังพรเป็นอย่างไงไทยเขมรก็เป็นอย่างนั้น สันติชั่วคราวนะมีแต่สันติถาวรชาติหน้าก็หาไม่เจอ แต่ประเด็นที่ควรจับตาระหว่างสงครามโลกครั้งที่3กับสงครามชายแดนไทยเขมรอย่างไหนจะตูมตามก่อนกันน่าสนใจกว่าเยอะเลย คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า
สวัสดีครับ
ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ
สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออม Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ